แล้วผสมเมื่อเช้าเนี่ย ตัวนี้คือสัญลักษณ์ว่าวันที่
อืม อืม
เอกลักษณ์ของเขาก็คือ มันต้องมีความชำนาญจริงๆคนที่มาตัดมี
อืม
อาจจะดูรกไปหน่อยนึงเพราะว่าเรายังไม่ทำความสะอาดเราตัดตัดตัดออก เคลียร์พื้นที่
นั่นแหละไม่เป็นไรหรอกแค่นี้
สีเหลืองแล้วเขาจะบินมาเกาะ
อืม แต่ไม่งั้นมันก็ไม่งั้นมันก็จะเกาะ ดอกดอกเราเนี่ย
จุลินทรีย์เป็นหลักและความเข้มข้นของกรด คือความเป็นกรดประมาณสัก สามเนี่ย
อืม
มันจะทำลาย ของกรดมันจะทำให้เขาเรียกว่า เซลล์ของ เมลอนเราเสียหมายถึงว่าใบอ่ะจะ ก็เหมือนกับไอ
อย่างเช่นเนื้อแดงมี
ไนโตรเจนสูง
ไนโตรเจนสูง
พวกนี้มันก็ ขี้หมู ขี้หมูเขาให้ฟอสฟอรัสสูงสามตัวรวมกันมันก็ประมาณสูตรสิบ คนกับนี้ น้ำหมัก แล้วก็กรองออก
อืม
กรองออกเพื่อไม่ให้เขาไม่กลิ่น ตัวนี้มันมี
มักไว้กี่วันนี่ตัวนี้
ปกติแล้วสิบห้าถึงยี่สิบวันแล้วก็กรองออกถ้าไม่กรองออกจุลินทรีย์เขาจะย่อย คาบอาหารมาอยู่ที่ตัวเขาแล้ว คือคุณลักษณะพิเศษของจุลินทรีย์ เขาจะเก็บธาตุอาหารในตัวแล้วค่อยปลดปล่อยออกมา ส่วนมากเขาสั่งแก๊สลูก
อืม
ร้อยเจ็ดสิบลูก
ตอนนี้ปลูกพันธุ์อะไรนี่ครับเขาเรียกพันธุ์
กากาเลีย
กาเลีย อืม
เพราะว่ามันยังไงมันก็มีกำไรอยู่นะเราไม่ได้ใช้เคมีไม่ใช้ยาไม่ใช้ปุ๋ย ลูกค้า ตามออนไลน์แล้วก็ตามความสามารถของผมนี่ไม่มีผลกระทบ แต่ถ้าจะ
อืม
ทำเป็นธุรกิจใหญ่โต
อืม
ก็ส่ง ออเดอร์ตามห้างเนี่ย ผมทำไม่ได้เพราะว่า ต้นทุนของผมคือมาถึงน้ำมะพร้าวเนี่ยวัตถุดิบผมไม่พอ
อืม
แต่ถามว่ามีคนมาสั่งจองไม่มีทำมาติดต่อไม่มีครับ
อืม
เรารู้กำลังเราทำไม่ได้เราก็ไม่สามารถที่จะโกหกผู้บริโภคได้ว่า
อืม
เราใช้ตัวอื่นมาแทนน้ำมะพร้าว